เครือโรงแรมยักษ์เรียกร้องเปิดประเทศปกติให้เหมือนก่อนโควิด Thailand Pass ไม่จำเป็นผลโควิดเป็นบวกก็กักตัวต่อในโรงแรมจริงๆเนี่ยที่เขายกเลิก Test and Go เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยนอกจากอาการแพนิคก็คือตกใจปิดไว้ก่อนอย่างนี้เอาว่าไม่ต้องเป็นแบบว่าระดับหัวกะทิก็ได้เป็นเด็กอนุบาลก็คิดได้แบบนี้ แล้วเขาก็พูดอยู่นะคนที่สั่งปิดเนี่ยรู้นะว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงแต่ว่ายังไงก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเราจะต้องปิดไว้ก่อนเขาก็ยังคงได้เงินเดือนของเขาตามปกตินะแต่ว่าเศรษฐกิจพังพินาศนะครับก็พูดไปเยอะแล้วแหละแต่ทีนี้คือเครือโรงแรมยักษ์ที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยน่าจะเป็นเครือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็มีสาขามีโรงแรมในเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเลยก็คือธุรกิจส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศแต่ก็กลับมาเรียกร้องของในไทยเหมือนกัน และปกติพวกนี้เขาต้องห่วงหน้าตานะแต่ว่าอันนี้กลับมาเรียกร้องเนี่ยแสดงว่าได้รับผลกระทบจริงๆ แล้วก็เครือนี้เขาก็ไม่ได้มีแต่โรงแรมเขาก็ยังมีพวกร้านอาหารชื่อดังต่างๆมากมายถ้าเราไปเข้าไปในห้างเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับฉะนั้นเขาไม่น่าจะเดือดร้อนมากขนาดนั้นแต่ก็มาเรียกร้องด้วยซึ่งจริงๆเขาก็เคยเรียกร้องลักษณะนี้มาในปีที่แล้วเหมือนกันก่อนที่จะมีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ ฉะนั้นก็อาจจะมีผลก็ได้กับการเรียกร้องของเขาครั้งนี้ เพราะว่างานนี้เนี่ยตั้งแต่เราคิดจะกลับมาเปิดประเทศแบบแค่แง้มๆประตูเนี่ยทางพวกโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาก็โดนบีบมากมายนะครับก็คือพวกหน่วยงานท่องเที่ยวเนี่ยก็เอาแต่สร้างมาตรฐานอะไรขึ้นมาอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับกินน้ำชา ซึ่งมีหลายระดับมากที่อ๊อฟเคยเสนอข่าวไปล่าสุดก็คือน้ำชา Extra Plus ซึ่งจะต้องฉีดวัคซีนให้พนักงานให้ครบแล้วก็ต้องไปจับคู่กับโรงพยาบาลเพื่อที่ว่ามีใครติดเชื้อก็ได้ส่งได้ทันทีต้องทำมาตรฐานอะไรต่างๆมากมายซึ่งกลายเป็นว่าถ้าอยากมีลูกค้าจากคนที่เข้าประเทศจะต้องเป็นมาตรฐานพวกนี้เพราะว่าคือไม่ได้รู้วงในแต่แค่ว่าเวลาเราขอ Thailand Pass อะเวลาเขามีให้เลือกเขาจะเลือกแต่อะไรมีให้เลือกแต่ Choice ของ AQ กับพวกชา Plus ตอนนี้กลายเป็นชา Extra Plus อย่างเดียวแล้วด้วยนะ เมนูชา Plus เฉยๆหายไปแล้วนะกลายเป็นว่าคุณจะต้องยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆคุณถึงจะสามารถรับลูกค้าต่างชาติได้คือลำบากมากขึ้นแต่ว่ารายได้เอาแต่ดิ่งเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่นั่นแหละก็คือฝ่ายการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ให้ทำมาตรฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ฝ่ายปิดเขาไม่ได้สนใจ ว่าการท่องเที่ยวเขาจะให้ทำอะไรมาก แล้วจะต้องปฏิบัติตามการท่องเที่ยวมาตั้งเยอะแต่ว่าฝ่ายปิดเนี่ยคิดจะปิดก็ปิดเลยไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นงานนี้ก็ต้องมีกระแสต่อต้านมาเยอะแน่นอนว่าอุตส่าห์ทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแต่บทคุณจะปิดคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรใดๆเลย เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็เครือโรงแรมยักษ์ใหญ่นี้ร้องรัฐเร่งกลับมาใช้ Test and Go และ Sandbox ดึงต่างชาติ Sandbox ตอนนี้ก็เปิดเพิ่มขึ้นจากภูเก็ตอีกจิ๊ดนึงมีกระบี่พังงาสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าแต่ว่ามันก็คือพวกของเดิมๆที่เคยทำมาช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยาแต่ว่าหลังๆที่คนเขาต้องการมากคือ Sandbox กรุงเทพหรือพัทยาหรือเชียงใหม่ซึ่งก็ก่อนหน้านี้แค่เปิดแค่ช่วงสั้นๆแล้วก็ปิดไปตาม Test and Go เหมือนกัน ครับก็คือเจ้าของเครือโรงแรมนี้เลยนะครับซึ่งก็เป็นฝรั่งเหมือนกันก็เป็นคนที่มาตั้งรกรากในประเทศไทยแล้วก็ได้ดิบได้ดีทำกิจการจนขยายใหญ่โตนะครับคือถึงขั้นส่งจดหมายร้องเรียนคือไม่ใช่แค่ออกมาพูดในข่าวนะถ้าแค่ออกมาพูดสัมภาษณ์ว่าควรจะอย่างงู้นอย่างนี้ก็คงไม่เป็นผลอะไรก็คือต้องส่งจดหมายเป็นการเป็นงานให้รัฐบาลยกเลิกจำกัดชั่วโมงการให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับร้านอาหารอ๋อเครือนี้ก็ทำร้านอาหารก็เลยกระทบด้วยเหมือนกัน ก็คือร้านอาหารเนี่ยอุตส่าห์ได้กินน้ำชา plus แล้วนะ ยังจะให้ยังคือเหมือนคุณต้องทำอะไรมากขึ้นเรื่อยๆแต่เราก็จะจำกัดสิทธิ์คุณลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันใช่ที่ไหนอะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นคนธรรมดานะครับสมมุตินะว่าของเดิมเนี่ยเขาตอนโควิดมาใหม่ๆซึ่งเรายังไม่มีวัคซีนเขาก็บอกว่าแค่ใส่หน้ากากแล้วหลังจากนั้นก็คือปกติไปไหนก็แล้วแต่พอตอนหลังมามีวัคซีนคุณจะต้องฉีดวัคซีนคุณถึงจะไปไหนได้ตามปกติ พอตอนหลังมาอีกโอมิครอนฉีดวัคซีนก็ติดเชื้อได้ทั้งฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องตรวจ ATK สมมติแล้วตอนหลังทำอย่างนั้นก็ยังไม่พอคุณต้องใส่หน้ากากเพิ่มอีกสุดท้ายก็คือเพื่อที่คุณจะได้ออกไปข้างนอกได้ตามปกติเหมือนเดิม <laughs> แล้วพอไปมาทำหมดทุกอย่างแล้วทรยศอีกบอกว่าให้ออกนอกบ้านได้ถึงแค่ 2 ทุ่มนี่คือสมมุติก็คือนี่คือการให้ทำอะไรมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็คือการจำกัดสิทธิ์ ก็คือเรียกร้องให้เร่งกลับมาใช้ Test and Go และ Sandbox ก็คือเขาได้ส่งจดหมายไปจนถึงท่านผู้นั้นเลยว่าขอแสดงความสนับสนุนต่อดุลพินิจของฝ่ายบริหารในการใช้นโยบายที่ตั้งอยู่กับความสมดุลในเรื่องของสาธารณสุขและประคับประคองเศรษฐกิจไปพร้อมกันแต่งานนี้ไม่ใช่สมดุลนะงานนี้เอียงสุดๆเกี่ยวกับสาธารณสุข ก็คือต้องชื่นชมก่อน จะติตั้งแต่แรกไม่ได้ โดยมองว่าโอมิครอนจะก่อให้เกิดอาการที่รุนแรงน้อยกว่าซึ่งส่งผลให้อัตราการเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลและอัตราการเสียชีวิตน้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีนแล้วซึ่งอัตราการเสียชีวิตจากสายพันธุ์นี้ต่ำกว่าการ อัตราการเสียชีวิตจากสายพันธุ์นี้ต่ำกว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ และการป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่เสียอีกนี่ เหมือนจะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากกว่าลุงแพทหลายๆคนซะอีก ดังนั้นจึงจำเป็นต้องหาวิธีจัดการกับสถานการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิม ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นแค่ประโยคที่ว่าโอมิครอนเสียชีวิตน้อยกว่าอุบัติเหตุหรือไข้หวัดใหญ่ซะอีกเนี่ยแต่ออฟคิดว่าเป็นประโยคที่กล้าหาญมากสำหรับคนที่มีอะไรผูกมัดเยอะขนาดนี้นะครับบังเอิญเราตัวเล็กๆไงก็เราก็เลยปากเก่งได้ไงแต่เกิดว่ามีอะไรทำอะไรใหญ่โตแล้วก็ไปกล้าหือกับเขาเนี่ยคือมันตรงข้ามกับที่เคยคิดนั้นว่ายิ่งแบบตัวใหญ่เท่าไหร่หรือยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่เนี่ยน่าจะหือได้ใช่ไหมปรากฏว่าตรงกันข้ามยิ่งร่ำรวยยิ่งมีอะไรผูกมัดเยอะยิ่งไม่กล้าหือเพราะว่าถ้าพวกนั้นเขาไม่พอใจก็คือต้องหาวิธีการจัดการที่แตกต่างไปจากเดิมการพยายามลดอัตราการแพร่ระบาดก็สามารถทำได้โดยการเร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมคือแค่ฉีดวัคซีนก็พอแล้วรวมทั้งไปเร่งฉีดเข็มกระตุ้นให้มากขึ้นโดยเร็วเว้นระยะห่างทางสังคมและใส่หน้ากากก็ทำหมดอยู่แล้ว ทั้งสภาหอการค้าและสมาคมโรงแรมไทยและอนามัยโลกต่างเชื่อมั่นว่ามาตรการล็อกดาวน์เพิ่มเติมไม่ใช่คำตอบของการควบคุมการแพร่ระบาดแต่การล็อกดาวน์จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน และทำให้เกิดการหยุดชะงักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ คือเขาก็สนใจแต่ว่าจะทำยังไงจะกดตัวเลขให้มันเหลือน้อยที่สุดจนกระทั่งไม่สนใจเรื่องอื่นเราจึงขอให้เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกข้อบังคับเกี่ยวกับการจำกัดชั่วโมงการให้ดื่มแอลกอฮอล์สำหรับร้านอาหาร อันนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวนะเดี๋ยวมาดูต่อโดยเราสามารถส่งเสริมให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างมีความรับผิดชอบจะไม่เกี่ยวก็ไม่เชิงนะเพราะมันถ้าพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเหมือนแรงจูงใจที่ทำให้เขาอยากมาเที่ยว เพราะว่าเรื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันปกติของชาวต่างชาติอยู่แล้วแต่เรากลับมองว่าเป็นเรื่องชั่วร้าย นี่ไงซึ่งสิ่งนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศอย่างแน่นอน ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเราทำไมเราจึงมองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดี อาจเป็นไปได้ว่าเคยมีคนที่ก่ออาชญากรรมโดยที่ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาแล้วหลังจากนั้นก็คือล้อมคอกเลย แล้วก็โทษว่าเป็นเพราะดื่มเครื่องดื่มมึนเมาซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับที่ตัวบุคคลคนนั้นไร้ความรับผิดชอบเองเราไม่เคยโทษตัวบุคคล เราไปโทษอะไรที่มันแบบคือเราอคติกับสิ่งนั้น อย่างเรื่องโควิดเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับที่แบบว่าที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะมีคนดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเสร็จแล้วก็ไปก่ออาชญากรรมแล้วเราก็โทษเครื่องดื่มมึนเมาโควิดก็นี่ก็เหมือนกันอาจจะมีความผิดพลาดซึ่งมันต้องเกิดไม่มีอะไรที่แบบ perfect ไม่เกิดความผิดพลาดเลยแต่พอเกิดความผิดพลาดปุ๊บกลายเป็นว่า โทษเลยว่าคือไม่ได้โทษที่ตัวคนคนนั้นที่ไม่ศึกษากฎระเบียบแต่ไปโทษหมดทุกคนที่อ๋อไอ้พวกมาจากต่างประเทศแล้วก็เลยเถิดไปโทษชาวต่างชาติด้วยว่าเอาเชื้อมาแพร่ เหมือนกันเดะ อันนี้ถือว่าเป็น breaking news นะครับ มีคนที่เขาบอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยว เขาบอกว่าขอดูรายชื่อประเทศที่คุณบอกว่าเข้าง่ายขึ้นในช่วงนี้หน่อย เขาก็ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมานาน มีแต่เห็นสร้างกฎข้อบังคับให้เข้ายากกว่าแต่ก่อน ยิ่งรัดกุมหนักเข้าไปอีก สิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง ปิดประเทศไปเลยตอนนี้ ยกตัวอย่างอย่างเนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็ยังล็อกดาวน์จนถึงวันที่ 15 ที่จะถึงนี้ แถมมีข่าวแว่วมาว่าน่าจะล็อกดาวน์ยาวไปอีกเพราะคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ขนาดว่าเป็นประเทศที่สาธารณสุขดีประเทศหนึ่งในโลก แล้วมีประเทศไหนบ้างคะ ขอยกตัวอย่างที่ว่าเข้าได้ง่ายตอนนี้สำหรับการไปท่องเที่ยว แสดงว่าเขาไม่ได้ติดตามเราเลย นี่วันก่อนก็เพิ่งพูดไป 12 ประเทศเข้าง่ายช่วงโควิด ฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องตรวจโควิด หรือไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ในบางประเทศ อันนี้เป็นวิดีโอแยกจาก 12 อันเมื่อกี้ก็เจาะเฉพาะกฎการเข้าประเทศตุรกีและจอร์เจียสำหรับคนไทย ฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องตรวจโควิด ก็ตุรกีเขาก็ให้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็จบไม่ต้องตรวจเข้าได้ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดก่อนเข้าเท่านั้น แล้วก็มีกรอกฟอร์มอะไรนิดหน่อย แต่ไม่ต้องขอรออนุมัติแบบ Thailand Pass ส่วนจอร์เจียก็เหมือนกัน ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้ ไม่ต้องตรวจโควิด ไม่ต้องกรอกฟอร์มใดๆ แต่ถ้าไม่ฉีดวัคซีนแล้วเขาก็เฉพาะคนไทยเขาจะไม่ให้เข้า เขาให้แค่บางประเทศถ้ายังไม่ฉีดวัคซีน ทีนี้คือออฟต้องบอกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งออฟก็พูดมาหลายรอบมาก ที่ออฟพูดเนี่ย ออฟพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ได้พูดให้คนทำงานท่องเที่ยวเลยนะครับ จริงๆ ออฟพูดแทนคนที่มาจากต่างประเทศ คือพูดแทนลูกค้า เพราะตัวออฟเองก็เปรียบเสมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่ง เพราะออฟก็เป็นคนที่ออกไปข้างนอก แล้วก็ยังไงก็จะต้องกลับมาในประเทศไทย ใช่ไหม เราก็คือเท่ากับหัวอกเดียวกัน คือพวกลูกค้าทั้งหลาย ออฟไม่ได้พูดให้พวกคนทำงานพวกนี้เลย เพราะว่าคนพวกเนี้ย ออฟก็เคยพูดหลายครั้งว่าเขาเป็นพวกที่ยอมจำนน ตัวเขาเองก็คงจะกลัว เพราะว่าเขาเสพข่าวแต่ในประเทศ ซึ่งในประเทศเนี่ย เขาก็เน้นแต่ประเทศนั้นแย่ยังไง คือตอนดีไม่พูด ฉะนั้นถ้าเราฟังข้าวต้มแถลงเนี่ย จะมีแต่เรื่องแย่ๆ แต่ว่าอย่างเช่นที่อังกฤษไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้าเนี่ย ทำไมข้าวต้มไม่เห็นพูด นั่นแหละข้าวต้มจงใจที่จะเสนอแต่ด้านที่ทำให้ตัวเองดูดี ว่าเห็นไหมเรายังดีกว่าประเทศอื่นเขาแล้วคนในประเทศก็เสพแต่ข่าวด้านนี้ตลอด ฉะนั้นคนทำงานท่องเที่ยวเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่เคยได้ไปต่างประเทศ เขาก็คือทำงานรับลูกค้าเท่านั้นเอง ฉะนั้นเขาก็เหมือนคนในประเทศคนหนึ่งแต่บังเอิญต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ ก็เอามาเล่าเพราะว่าไม่ได้จะอะไรกับเขานะครับ ไม่ได้โทษ ก็เหมือนกับคนในประเทศตามปกติ ซึ่งป่านนี้ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี 2 ปีแล้วนะครับ ก็แค่ว่าให้เห็นว่าขนาดทำงานท่องเที่ยวนะ เขาก็ยังคิดกันแบบนี้ ไหนรายชื่อไหนประเทศไหนที่คุณบอกว่าเข้าง่ายช่วงนี้ แล้วส่วนใหญ่ประเทศที่เขาพูดถึงสิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง เป็นประเทศในเอเชียทั้งสิ้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็เหมือนกับเรา ก็คือกลัวโควิดเหมือนกัน แล้วก็พูดถึงเนเธอร์แลนด์ล็อกดาวน์หรืออะไรเนี่ยนะความจริงคือเขาล็อกดาวน์คนไม่ฉีดวัคซีนคนที่ฉีดวัคซีนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติโอเคยุโรปมีความเข้มงวดมากขึ้นแต่ยุโรปก็ยังไม่กักตัวอยู่ดีคนไทยถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็ยังเข้ายุโรปได้ตามปกติแต่อาจจะเพิ่มเติมเรื่องของการต้องฉีดวัคซีนมากขึ้นแล้วก็ใบรับรองฉีดวัคซีนก็มีอายุ9เดือนแต่ก็ยังคงเข้าได้ไม่ต้องขออนุมัติถ้าไม่นับเรื่องวีซ่านะไม่ต้องขออนุมัติแล้วก็ไม่ต้องมีการกักตัว กลับมาต่อในข่าวนี้นะครับหลังจากออกนอกประเด็นไปเขาบอกว่าเครือโรงแรมยักษ์เนี่ยนะเจ้าของเครือก็นำเสนอว่าหลักปฏิบัติเกี่ยวกับการเปิดรับต่างชาติเข้ามาไทยเนี่ยควรได้รับการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นกันจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแสดงเห็นว่าการปิดประเทศส่งผลเสียมากกว่าผลดีคือเจ้าของเขาก็เป็นนักธุรกิจนะเขาก็ยังไงก็ต้องศึกษาข้อมูลใช่ไหมไม่เหมือนคนทำงานบางคนย้ำว่าแค่บางคนที่มีทัศนคติที่เหมือนสิ้นหวังไปแล้วแล้วกัน เราก็คิดไปคิดมานะไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะมาเถียงแทนใครแล้วเถียงแทนคนจัดการประเทศทำไม ก็ถ้าอ้างว่าตัวเองทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่ง แต่ก็ยังคงยินยอมที่จะอยู่กับภาวะแบบนี้ ทำไม ในนี้คือโรงแรมก็อ้างอิงจากความเห็นขององค์การอนามัยโลกนะครับว่าการปิดพรมแดนเป็นการกระทำแบบด่วน ตัดสินใจโดยปราศจากเหตุผลและหลักการสนับสนุนอย่างเพียงพอและยังไม่ก่อให้เกิดผลที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย เดี๋ยวขอแย้งนิดนึงว่าอนามัยโลกนี่แหละเป็นพวกขัดแย้งทางความคิด ก็คือถ้าประโยคนี้อนามัยโลกพูดจริง ก็คือเป็นพวกย้อนแย้งเหมือนกันอนามัยโลกเนี่ยเพราะว่าเขาก็บอกว่าคนที่คิดว่าโอมิครอนไม่ร้ายแรงเนี่ยถือว่าไม่ฉลาดเขาเคยออกข่าวไป นี่พูดถึงอังกฤษแล้วสหราชอาณาจักรได้ประกาศยกเลิกแผนการปิดประเทศ ยกเลิกการปิดประเทศทั้งที่การระบาดของโอมิครอนยังดำเนินต่อไปและอีกหลายประเทศในยุโรปรวมถึงอเมริกาก็ได้ทยอยผ่อนคลายข้อจำกัดการเดินทางแล้วด้วยเช่นกันครับคนที่มาคอมเมนต์เมื่อกี้นี้ฟังไว้ ประเทศไทยเองก็ควรจะปรับเปลี่ยนข้อปฏิบัติให้เหมาะสมและกลับเข้าสู่การเปิดประเทศแบบที่เคยเป็นก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 เปิดเสรีไปเลยเขาบอกว่าก่อนการแพร่ระบาดโควิด -19 นี่ไม่ใช่ก่อนยกเลิก Test and Go คอมเมนต์ด้วย Thailand Pass เนี่ย ก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบมากกว่าเชิงบวก เนื่องจากเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเข้ามาของต่างชาติอ้าวทำไมเขายังรู้ มาตรการเหล่านี้ล้วนไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปไม่ได้พูดถึง Thailand Pass โดยตรงแต่ว่าอยู่ในท่อนเดียวกันแสดงว่า Thailand Pass ไม่จำเป็นอีกต่อไป ผมแนะนำว่าไทยควรยึดหลักปฏิบัติที่ใช้กันในหลายประเทศรวมถึงสายการบินต่างๆเช่นขอหลักฐานการฉีดวัคซีนและผลตรวจโควิด -19 เป็นต้น คือเขาแค่ตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินก็พอไม่ได้ต้องมาขอ Thailand Pass เราควรเร่งกลับมาใช้นโยบาย Test and Go หรือโครงการ Sandbox หากพบนักท่องเที่ยวที่มีผลเป็นบวกก็สามารถอนุญาตให้เขากักตัวเองได้ภายในโรงแรมใช่ตามที่เคยนำเสนอข่าวกักในโรงแรมที่เขาจองมาไม่ใช่ไป hospitel แต่ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับการท่องเที่ยวเอ่ยหรืออื่นๆเอ่ยกำหนดเกณฑ์บ้าบอมามากมายกินน้ำชาแล้วตอนนี้น่าจะเป็นมาจากสาธารณสุขเองนั่นแหละที่กำหนดเกณฑ์ hospitel ขึ้นมา ให้พวกโรงแรมบางแห่งต้องเข้าไปทำแล้วยังไงแล้วจะให้เลิกง่ายๆเหรอเสียหน้าแย่เลยอ๋อแล้วก็จดหมายนี้ก็ไม่ได้ส่งถึงแค่ท่านผู้นั้นก็ยังส่งอีกหลายหน่วยงานเช่นท่าน ที่เคยบอกว่าโควิดกระจอกซึ่งคนเดียวกันก็มาต่อว่าต่างชาติ คือเขาพูดในข่าวนะ ไม่เกี่ยวกับนะประมาณว่าบางคนไม่ได้หมายเขาไม่ได้ว่าต่างชาติทุกคนบางคนก็ใช้ประกันปลอมบ้างประกันผิดบ้างเราไม่มีเงินมารักษาให้พวกนี้หรอก แล้วก็เห็นใจกันบ้างได้ไหมบุคลากรไม่ใช่เครื่องจักรและยังส่งถึงรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็ รัฐมนตรีพลังงานคนที่บอกว่าอยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งงานนี้ตั้งแต่ยกเลิก Test and Go ท่านนี้เงียบ เงียบหายไปเลยเขายังสงสัยว่าตกลงเขาจะมาเป็นพวกตัดริบบิ้นอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะว่าพออะไรที่เป็นการเป็นงานนี่ไม่ค่อยแสดงไม่ค่อยโผล่หน้าแต่พอจะเก็บเงินนักท่องเที่ยวคนละ300นี่ออกมาแถลงเป็นงานเป็นการที่ว่าเก็บตอนขาเข้าอ้างว่าจะมาเป็นกองทุนท่องเที่ยวแล้วก็ดีดเงิน50 บาทจาก300มาเป็นประกันชีวิตให้ชาวต่างชาติซึ่งก็ยังสงสัยว่าถ้าทำได้แบบนั้นเนี่ยแล้วทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว หมายถึงว่าไอ้ประกันชีวิตต่างชาติเนี่ย ก็เก็บตอนนี้เลยเสร็จแล้วก็ไม่ต้องให้เขาซื้อประกันแล้วถ้าเกิดว่าต้องเข้าโรงพยาบาล hospitel หรืออะไรก็ชดเชยจ่ายให้เขาไปเลย ก็ท่านโควิดกระจอกก็จะได้ไม่ต้องมาอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาให้ชาวต่างชาติ และยังได้ส่งถึงผู้ว่าการท่องเที่ยวด้วยส่งให้หอการค้าส่งให้สารพัดเลย ส่งให้นี่ด้วยภูเก็ตด้วยอ่ะ นายกเอกชนท่องเที่ยวภูเก็ตก็เราต้องมาดูกันนะครับว่ายักษ์ใหญ่ขนาดนี้ออกมาเรียกร้องแล้วก็ส่งจดหมายไปถึงทุกฝ่ายวงเล็บเขาอ่านกันหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับว่ามันจะส่งผลอะไรกันไหมตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ